สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาปลูกผักกันนะ ปลูกผัก เฮ็ดแปลงผักแล้วแล้วก็สิมาปลูกผักกัน นี่จ้ะ สวนผักเล็กๆ หลังบ้าน ว้าว พ่อปลูกอะไร
ผักแพว
ฮะ ผักแพว ผักแพว
ผักแพว ผักสะระแหน่
ผักแพว ผักใบเลื่อย แล้วก็
สะระแหน่
ผักชี เออ นี่จ้ะ ชมบรรยากาศหลังบ้าน เนี่ยจ้ะ อยู่ในป่าในดง อันนี้กี่เดือนได้กินพ่อ ประมาณ กี่เดือนปลูกผัก
5 วันก็
15 วัน อ๋อ แล้วก็มาดูผลลัพธ์กันว่า จะขึ้นไหม อันนี้จะเป็นถั่วพูนะคะ อันนี้จะเป็นถั่วพูค่ะ แปลงผักของเราก็เสร็จเรียบร้อยในวันนี้ แล้วมาติดตามกันว่า 15 วันหรือว่าเดือนหนึ่งจะได้กินไหมนะคะ บ๊ายบาย